นี่โทรศัพท์อะไรอ่ะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
อืม
นี่นะคะ
ดู
ทำไมถึงทำกับฉันได้
นี่
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ตาถลนออกมาเลย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
มือไม่ถึง
อ่ะเราจะแบบ
วันนี้นะคะเราก็จะไปซื้อหมูกระทะในงบ800 บาท ไปเจอกันที่แมคโครค่ะ
จะพอไหม
รถชน700 บาทแล้วกินได้กี่คนนะ500ป่ะเอ้ยห้าเอ๊ะ7 <laughs> บาทกิน500คน
กินอะไร
วุ้นเส้น37ก็คือจากหมูกระทะจะเป็นไก่กระทะนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้ถึงงบเราแล้วนะคะ งบ800ก็คือ781 บาท19 บาทเราจะซื้ออะไรดีทุกคน
อันนี้หรืออันนี้น่ารักทุกคน
เค้กเจ้าของวันเกิด
หน้าเหมือนมึง อย่ามาเรื่องมากรีบ ไม่มีเวลามาเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ไม่ค่ะคิด
เออ
ค่ะ 55 บาท เร็วๆดิ คุณลูกค้าเร็วๆค่ะไอ้เหี้ย
15 บาท
นี่นะคะ700นะคะกิน5คนก็คือแบบว่าเยอะมากทุกคนมีไก่ นะมีไส้กรอกด้วย
มีตับมีอะไร
ตับเติบ คุ้มค่ะพี่บอกเลยหมูกระทะทำเองก็คือคุ้มสุดๆเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่า จะรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน ก็คือตอนว้าย
กินมันจะไม่ตก
ตอนนี้นะคะก็หลังจากที่เรากลับจากแมคโครเราก็เพิ่งถ่ายงานเสร็จไปนะคะถ่ายเกมไปนะคะนี่ ถ่ายเกมไปก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนก็คือตอนนี้ก็หิวมากหิวมากๆนะคะ นี่นะคะ ตั้งเตาแล้ว
แล้วอ่ะ เดี๋ยวมี
มาค่ะน้องฟิล์มเป็นไง นี่โทรศัพท์ไปไง
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เป็นไงคะ
ฟินมากค่ะ
ความพยายามในการจุดเตา
คือรอมานานมาก
คุ้มค่า
อืม
นี่นะคะ
ดู
ทำไมถึงทำกับฉันได้
แบบ ไหนอร่อยแบบเอแคลร์สิ จิ้มน้ำจิ้มเยอะๆนี่
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ตาถลนออกมา
อร่อยมากไส้กรอกทุกคน
รู้แล้ว
ไส้กรอกเป็นไงไส้กรอก
มันมียางของมันแล้วเนี่ย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
มือไม่ถึง
อ่ะเราจะแบบ